มันอยู่นะได้อย่างเสียอย่างทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องมีสิ่งที่แลกนะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่ต้องแลกนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องแลกเวลาอยากซื้อกับข้าวจะจะซื้อกับข้าวถุงนึงต้องเอาเงินไปแลกไหมคะใครคิดว่าจริง <laughs> เนาะเวลาที่เราไม่อยากทำกับข้าวอ่ะหรือแม้แต่เราอยากได้ต้นหอมสักต้นหนึ่งอ่ะเราต้องเอาปัจจัยของเราไปแลกใช่ไหมคะ ใช่ไหมเราต้องเอาปัจจัยของเราไปแลกจริงเนาะแม่ตุ๋ยดังนั้นบนโลกใบนี้ถ้าเรารู้เลยเลยว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่ต้องแลกนะคะเออตอนที่เราเกิดมาเราก็แลกกับความเจ็บปวดของแม่เราเนี่ยแต่มันความเจ็บปวดพอมันผ่านไปมันได้ความสุขไหมคะได้ความสุขได้เห็นหน้าเราอ่ะได้เห็นหน้าเราได้เห็นความงอแงของเราตั้งแต่เกิดเลยได้เห็นความเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักอ่ะตอนที่แม่ของเราปวดท้องหนักมากมันมีความลุ้นอยู่ลุ้นว่าแม่จะผ่านไหมแม่จะรอดไหมลูกเราจะหน้าตายังไงอ่ะมันจะร้องไหมออกมามันจะตัวดำหรือมันจะตัวขาวมันจะขี้เหร่หรือมันจะเหมือนใครหรือปากจมูกจะคือมันจะมีความลุ้นอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะแลกเปลี่ยนเหมือนกับการใช้ชีวิตของเรานี่แหละ เวลาที่เรากำลังลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรากำลังตั้งใจมากๆเลยแล้วมันจะมีช่วงที่เจ็บปวดที่สุดช่วงที่เจ็บปวดที่สุดคือออนเนี่ยเคยคลอดลูกเองจริงครับสมัยก่อนเอาข้าวไปแลกไข่จริงเนาะพี่หน่อยถึงแม้ว่าไม่มีปัจจัยแต่ก็เอาข้าวไปแลกไข่เนาะเนาะสำคัญถ้าคุณอยากเติบโตมันไม่ใช่แค่ว่ามาขาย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 อย่างเดียวนะคะคุณต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะนะคุณต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยแน่นอนเราต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างเหมือนกับตอนที่เราเกิดมานะแต่เชื่อเถอะถ้าเรายอมรับมันถ้าเรายอมรับมันเนี่ยเราจะหลุดพ้นจากการที่อคติตรงนั้นจากอคติตรงนั้นวันนี้บอสออนได้ได้ได้ข้อความข้อความหนึ่งเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะข้อความที่บอสออนไปเปิด Blockdit แล้วเจอนะคะเป็นข้อความของสกอตแฮมิลตันใครรู้จักสกอตแฮมิลตันบ้างใครรู้จักสกอตแฮมิลตันบ้างอืม ไปเจอไปเจอ Blockdit นะบอสออนก็นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนที่จะนั่งนั่งดูข่าวนะเศรษฐกิจก่อนที่จะมาเจอพี่ๆนะคือเขาบอกว่าสกอตเนี่ยเขาบอกว่ามา เขาบอกว่าความบริการเขาบอกว่าความพิการอ่าเขาบอกว่าความพิการที่แท้จริง อย่างเดียวในชีวิตคืออ่าทุกคนไม่รู้จักใช่ไหม เป็นนักแบดมินตันอ่ะที่ที่ตีตีตีหลังตีอ่าหลังตีตีลังกาใช่ไหมเวลาที่เขาแข่งชนะเขาจะตีลังกาหลายตลบอ่ะ <laughs> แล้วเขามีโรคประจำตัวด้วยสกอตเนี่ย แฮมิลตันเนี่ยเขาบอกว่าความพิการที่แท้จริงของมนุษย์อ่ะอย่างเดียวในชีวิตก็คือมีทัศนคติที่เลวร้าย ใช่ไหมทุกคน แฮมิลตันบอกว่าความพิการที่แท้จริงของมนุษย์อย่างเดียวเลยนั่นก็คือมีทัศนคติที่เลวร้าย คือมีความคิดเป็นลบอ่ะ มันคือความพิการทางสมองอ่ะทุกคน บางคนน่ะมีร่างกายสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าสิ่งเดียวคือ พิการทางสมองมองโลกในแง่ลบหมด เห็นอะไรไม่เคยยินดียินร้ายเห็นอะไรไม่เคยสำนึกรู้คุณเลยแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองยังไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าหรือมีคุณค่าเลยใครคิดว่าจริงบ้างข้อนี้ เขาอย่างนี้เลยนะ <laughs> แม่ตุยยิ้มเลยนะ จริงค่ะค่ะแม่ตุ๋ยมันคือความพิการทางสมองความพิการทางความคิดอะ มีทัศนคติที่เลวร้ายก็คือความคิดถ้าวันนี้เราลองเปิดใจนะลองเปิดใจว่าเอ๊ะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันก็มีการแลกเปลี่ยนหมดและมันก็ต้องมีการสูญเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะเราก็ต้องฝึกในเรื่องของก้านสมองพลังคิดบวกด้วยวันนี้อะไรก็ตามที่เรามันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจหรือไม่ได้เป็นดั่งฝันอย่างเราเข้ามาใน TikTok เราวาดฝันไว้อย่างดีเราอยากมาขยายธุรกิจเราเห็นเขาขายดงขายดีขายเป็นแสนแสนแสนเราก็คาดหวังสวัสดีค่ะพี่นิตยาเราก็คาดหวังแต่พอเรามารู้จักกฎนู่นนั่นนี่เราเริ่มที่จะ โมโหแล้วเริ่มที่จะไม่ยอมรับมันไม่ไม่ยอมรับมันในบางสิ่งบางอย่างลองปรับทัศนคติใหม่ดังนั้นทุกอย่างมันต้องมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนถ้าวันนี้เราคิดถึงครับพี่น้อยอ่ะพี่เม้งสวัสดีพี่หน่อย ถ้าเราไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราเราอยากได้ความสุขเราก็แค่ต้องแลกด้วยความคิดสิ่งที่ดีจริงหรือไม่จริงคะทุกคนวันนี้เราอยากได้ความสุข เราก็ต้องปรับทัศนคติคิดแต่เรื่องของความสุขใช่ไหม ถ้าวันนี้คุณอยากได้ความสุขทัศนะของสติของคุณมันยังคิดลบอยู่ใจของคุณมันจะเป็นไฟคุณจะกลายเป็นคนที่ถือถ่านเองถ่านร้อนๆในมือคุณนั้นมันก็คือความคิดที่เป็นทัศนคติที่คิดลบทัศนคติที่มันพิการทางสมองอะมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบแต่ทัศนคติที่มันคิดแต่เห็นแต่คนอื่นอิจฉาริษยาตาร้อนเข้าไปหมดไม่ได้เคยเห็นดียินงามหรือยินดียินร้ายกับเขาเลยดังนั้นเวลาที่เราอยากจะได้ความสุขความคิดเราก็ต้องแลกด้วยการคิดถึงความสุข ถ้าคุณยังมัวคิดความทุกข์เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเอาตัวเราไปมองวัดก้าวแรกของเรากับก้าวที่ร้อยที่พันของคนอื่นคุณก็ทุกข์ใจอยู่อย่างนั้นนะเมื่อเราแลกแล้วอย่างพี่ไก่เนี่ยเขามีหลวงปู่ทวดถ้าเราอยากได้ความมั่นคงอยากได้ความโชคดีเนี่ยก็เราก็ต้องแลกนะคะเราต้องได้ทุกอย่างต้องแลกเมื่อเรารู้แล้วว่ากฎชุมชนมันมีเราก็ต้องแลกด้วยการที่เรียนรู้เรียนรู้กฎชุมชนให้มากๆนะแต่ไม่ต้องถึงขั้นซีเรียสบางอย่างเรารู้แล้วเราก็ตั้งใจทำไม่ให้ผิดกฎแค่นั้นเองเขาไม่ให้ขายเราก็ไปขายให้มันถูกที่นะเออเขาไม่ให้ขอบคุณพี่รัฐค่ะขายให้ถูกที่นะแล้วเขาไม่ให้ทำแบบโชว์สินค้าโชว์เออเขาไม่ให้โชว์เบอร์โทรโชว์ ไอ ดี โชว์เลขบัตรประจำตัวหรือที่อยู่เราก็ไม่ต้องโชว์นะมันมีคนหนึ่งที่เคสเคสหนึ่งที่เขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินโดนนะคะครูอ้อยยังอยู่ไหมครูอ้อยก็โดนในเรื่องของการกระบอกข้าวหลามเนาะกระบอกข้าวหลามก็ไม่ได้นะเพราะมันเหมือนกระบอกกัญชา <laughs> บอกกัญชาแล้วมีวันหนึ่งเขาอธิบายเรื่องการโอนเงินว่าโอนไปตรงนี้ไปตรงนี้อ่าโดนนะคะโดนอีกนะคะอธิบายการโอนเงินก็ไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะมันมีแตกย่อยเข้าไปอีกเยอะเลยในเรื่องกฎชุมชนนะถ้าจะขายก็ขายถูกที่นะคะแล้วก็การการนำเสนอเราทำคลิปได้แต่ต้องมีตะกร้าสินค้าวางอยู่แล้วก็มีสินค้าอันนี้ไม่ผิดนะคะแล้วก็เรื่องของความเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์เนาะพี่ไก่นะทุกคนเพลงลิขสิทธิ์นะอะไรที่มันเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะเนี้ยคือระวังให้หมดเพราะมันอาจจะมีการฟ้องร้องในเรื่องลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะอะไรที่เป็นผิดกฎหมายกล่องพี่เม้งนะคะ ต่อมาใหญ่ๆเลย ก็จะเป็นเรื่องการผิดกฎหมายเนาะผิดกฎหมายก็คือมันผิดทั้งกฎหมายอยู่แล้ว มันก็ยังผิดทั้งกฎชุมชนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการในเรื่องของยาเสพติดต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่การการที่มันส่อถึงอันตรายการหวาดเสียวเหล่านี้ถือว่าผิดกฎชุมชนใน TikTok ทั้งหมดเลยนะแล้วมันก็ยังพนันมันก็ยังเป็นการผิดกฎขอบคุณค่ะแม่ตุ๋ยผิดกฎของประเทศเราด้วยได้ค่ะพี่รัฐค่ะประเทศเราด้วยดังนั้นก็ระวังนิดนึงเมื่อเรามาอยู่บ้านเขาอยากสร้างตัวตนเราก็ต้องรู้ในสิ่งนี้ให้ได้นะในเรื่องการกฎระเบียบชุมชนนะ สินค้าต้องขายถูกที่ เรื่องของลิขสิทธิ์จำเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายก็จำเป็นอะไรที่อึ้งทึ่งเสียวเกินไปก็จำเป็นนะเพราะมันส่อถึงให้จิตใจคนนะมันเป็นการจิตใจคนแต่ถ้าเราเห็นคนอื่นทำเราอย่าไปลอกเลียนแบบถ้าเรารู้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันส่อถึงการที่จะโดนแบนหรือเปล่าคลิปนั้นอาจจะยังไม่ถูกจังหวะที่เขา ตรวจเจอนะคะแต่ถ้าเขาตรวจเจอเมื่อไหร่มันจะย้อนหลังโอ้ได้สามล้านเลยค่ะแม่ตุ๋ยแต่เขาตรวจเจอเมื่อไหร่มันจะย้อนหลังนะเราอย่าได้หาทำเพราะเมื่อไหร่ก็ตามยิ่งบัญชีของคุณโตมันยิ่งจะโดนตรวจสอบเยอะมากนะคะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของกฎนะไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมคลิปของเราไม่ขึ้นหน้าฟีดคลิปของเราไม่ขึ้น for you คุณก็รู้นะคะว่าการที่คลิปมันจะขึ้นฟีดขึ้น for you หรือมี repost นั้นมันจะเป็นคลิปที่สร้างสรรค์คลิปที่แปลกใหม่คลิปที่คนให้ความสนใจนะคือบางบางคลิปจะมี repost และไม่มี repost ใช่ไหมเวลาที่เราจะออกมาทำไมหลายคนบอกไม่ขึ้นหน้าฟีดบาง repost บางคลิปจะมี repost บางคลิปจะไม่มี repost คลิปที่มี repost มันจะเป็นการคลิปที่ถูกดันขึ้นฟีดเนาะอันเนี้ยถ้าเราเห็นคลิปเพื่อนมี repost เราสามารถไปเขียน repost ช่วยเพื่อนเราได้อีกนะคะช่วยเพื่อนเราได้อีกวันนี้เราเขาเราช่วยเขาเขาช่วยเราไม่จำเป็นต้องบอกเขาว่าเรา repost เพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าใคร repost คลิปของเขาบ้างถ้ามันไม่ได้มีคลิปทุกคลิปนะคะที่มี repost ถ้าเห็นมี repost อะไป repost เพื่อนได้นะคะไป repost เพื่อนได้คุณก็จะโชว์อยู่หน้าจอพิเศษเลยสำหรับเพื่อนคุณโอ้พี่ไก่ได้หนึ่งสำหรับเพื่อนคุณพี่รัฐขอบคุณค่ะมันจะโชว์อยู่ข้างบนเลยสำหรับการ repost ไม่ได้มีทุกคลิปนะคะอันเนี้ยเนาะดังนั้นการที่คลิปจะขึ้นหน้าฟีดขึ้น for you ได้มันต้องมีเป็นคลิปที่สร้างสรรค์นะสร้างสรรค์แล้วเหมือนกับเขาคัดสรรว่าคลิปนี้ได้รับความสนใจหรือเป็นอะไรที่แปลกใหม่เขาก็จะดันขึ้นหน้าหน้าฟีดให้โดยการที่มี repost หรือว่าขึ้น for you ให้นะคะเราก็ต้องสร้างสรรค์คลิปของเราเนาะอันเนี้ยนอกจากรู้กฎแล้วเราต้องรู้ใจด้วยนะข้อนี้ข้อนี้นะรู้กฎแล้วต้องรู้ใจด้วยการที่จะสร้างตัวตนเนาะข้อนี้ รู้ใจก็อย่างที่บอกนะทำสร้างสรรค์ทำสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆเขาเป็นแพลตฟอร์มกระแสเขาเป็นฟอร์มแห่งความคิดสร้างสรรค์ทุกที่นั่นแหละถ้าคุณรู้จักการฝึกการสร้างสรรค์ได้คุณก็จะเติบโตไว ถ้าคุณรู้จักการสร้างสรรค์ได้คุณก็จะโตไวในทุกๆที่นะคะ แล้วคุณเองก็จะมีไอเดียใหม่ๆ แล้วคุณจะกลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคน ถามว่าทุกวันนี้คนดูน้อยจังอะไรน้อยจังไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นดีงามเสมอ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่เพิ่มเติมเสริมเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคอนเทนต์เรา หรืออาจจะเป็นคุณค่าความนิยม หรือเพื่อนเราอาจจะไปเจอสิ่งใหม่อยู่เลยนะถ้าวันนี้คลิปของเรามันสร้างสรรค์ยังไง คือถ้าคนดูน้อยหรืออะไรน้อย อย่ากังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งละคนเขาเข้ามาเยอะ สองละนะเขามีตัวเลือกเยอะ สามละนะคะเขา ไปเจอสิ่งที่แปลกใหม่กว่า หรือเขาอาจจะไปถูกจริตที่อื่นกว่า อันเนี้ยก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่าสิ่งหนึ่งขอให้คุณยืนหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณเป็นอินทรีย์จริงๆ คุณคือตัวจริงจริงๆ ยังไงเขาก็กลับมาเลือกคุณนะคะ ขอแค่คุณน่ะสร้างสรรค์ขึ้น อัปเกรดตัวเองขึ้น ไม่หยุดที่จะอัปเกรดตัวเอง ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ทำให้เขารู้ให้ได้ว่าเราคือตัวจริง พิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ว่าเราคือตัวจริง ทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ของคุณให้ได้ว่าคุณคือตัวจริง ถ้าคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมาสายไหนก็แล้วแต่ สาย entertain สายสุขภาพ สายสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่ง สายการเงินต่างๆ พิสูจน์ความ expert พิสูจน์ความเชี่ยวชาญของคุณให้ให้เขาเห็นให้ได้ วันนี้หลายๆคนเขาอาจจะไปเจอที่ที่อื่นมา แต่สุดท้ายถ้าคุณจริงเขาก็จะมาหาคุณเช่นเดียวกัน เราทุกคนต่างก็มีคนของเรา อย่าได้กลัว อย่าได้อาย อย่าได้หวั่น ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ทำในความเชี่ยวชาญคุณ คุณเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าคุณอัปเกรดตัวเองแค่ไหน คุณเป็นคนเองที่คุณเป็นตัวคุณเองที่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณเองเป็นคนที่รู้ว่าคุณทำสร้างสรรค์หรือเปล่า จริงหรือไม่จริงคะ ทุกอย่างเรารู้ตัวเราเองว่าทำไมมันจึงน้อยลง ใช่ สิ่งสภาพแวดล้อมมันอาจจะมีส่วน อาจจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ภายในของเรานี่แหละ ในการที่เราจะอัปเกรดตัวเองขึ้น ใช่ ข้างนอกมันอาจจะมีส่วน แต่ขอแค่เราเชื่อมั่นสิ ว่าถ้าเราจริงอ่ะ มันต้องดึงคนที่จริงมาหาเรา ถ้าเราขอบคุณค่ะแม่ตุ๋ย ถ้าเราใช่ เดี๋ยวเขาก็มาเอง เราทุกคนต่างมีคนของเรา เพียงแค่เราจะโฟกัส ความชัดเจนของเราหรือเปล่า เพียงแค่เราโฟกัสในการมุ่งมั่นพัฒนาของตัวเราเองหรือเปล่า เรารู้ตัวเองว่าเราโฟกัสกับเป้าหมายเราแค่ไหน เรารู้ตัวเราเองว่าเรา ทำเป้าหมายของเรามากน้อยแค่ไหน เรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เรารู้ตัวเองทั้งนั้นเลย คน คนที่ บอกว่าไม่ได้ผลลัพธ์ บางทีอาจจะหลอกตัวเองอยู่ก็ได้ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คุณอยากได้ผลลัพธ์ บางคนบอกว่าทำไมมีคนดูฉันน้อยจัง คลิปฉันน้อยจัง ก็แน่นอนคุณต้องยอมรับว่าไม่ได้อัปเกรดหรือไม่ได้พัฒนาหรือว่าคลิปนั้นมันไม่ได้ให้ประโยชน์ หรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นเลย แน่นอนมันก็จะไม่ดึงคนที่ใช่สำหรับคุณ แม้แต่ตัวคุณเองยังไม่รู้เลย ว่าจะแก้ปัญหาตัวเองได้อย่างไร แล้วคนอื่นล่ะ เขาจะมาฝากชีวิตได้กับคุณได้อย่างไร ฝึกการแก้ปัญหาแล้วเงินตาจะมาหาคุณ ฝึกการแก้ปัญหาแล้วเงินตาจะมาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณเป็นคนที่ฝึกออกจากปัญหานั้นได้ ก็อย่างที่บอกนะ สกอตบอกแล้วนะว่า มนุษย์เราสิ่งที่พิการที่สุดคือพิการด้านทัศนคติ เรารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้ว่าเราไม่ทำผลลัพธ์มันย่อมไม่เกิดเราจะไปโวยวายหาใครล่ะ ว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณงั้นเหรอ เพื่อนไม่สนใจคุณงั้นเหรอ เราก็ต้องยืนหนึ่งวันนี้มันมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนและมีสิ่งที่ชดเชยและมีสิ่งที่เข้ามาหาเราอยู่เสมอ เรารู้ตัวเราเองนะว่าเราทำอะไรอยู่อืมพิการทางทัศนคติใช่เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่หน่อยนะเป็นความคิดของสกอตนะคะแฮมิลตันนะคะอันนี้ต้องขอบคุณ แนวคิดของสกอตนะคะอันนี้ยอดเยี่ยมมากคุณเป็นคนรู้ตัวคุณเองวันนี้ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่มีเพื่อนใหม่เข้ามาหรือคนที่เขาอยากประสบความสำเร็จคนที่เขาอยากร่ำรวยคนที่เขาอยากมั่งคั่งเขาก็ย่อมไม่เอาฝากชีวิตไว้กับ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ ถ้าวันนี้ เราอยากเติบโต เราอยากร่ำรวย เราอยากมั่งคั่งแต่เราออกมาร้องเพลง ออกมาเป็นสาย entertain ถามหน่อยเขาจะเอาความมั่งคั่งมาฝากไว้กับคุณไหม คือคนที่เข้ามาดูอ่ะเขาอยากเติบโตเขาอยากประสบความสำเร็จเขาอยากมั่งคั่งเขาอยากร่ำรวยแต่วันนี้เราออกมาร้องเพลงเราไม่ได้ให้ความรู้ที่จะบอกที่จะนำพาเขาไปสู่ความมั่งคั่งเลยถามว่าเขาจะเอาเวลาของเขามาให้เราไหม ในเมื่อทุกคนต่างก็มีเวลาที่จำกัด ชีวิตคือเวลาเวลาคือชีวิต ต้องใช้ทุกเวลาให้พิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ถ้าวันนี้เขาอยากเติบโตจริงขอให้เขาเจอฉันได้มาเจอฉัน สร้างตัวตนอย่างมีระบบจบที่บอสออนยืนหยัดอยู่ที่คุณก้าวข้ามตรงที่เชื่อมั่น ว่าถ้าถ้าเราทำมันทุกวัน กฎแห่งการตอบแทนมันมีอยู่เสมอ ฝากไว้ตอนท้ายก่อนจะจบไลฟ์อีกห้านาทีขอบคุณค่ะพี่ไก่ เชื่อในกฎแห่งการตอบแทนค่ะทุกคน วันนี้ถ้าคุณคิดอย่างที่รู้ตัวเองแล้ว ว่าเราตั้งใจที่จะส่งต่อคุณค่ากับผู้คนเราตั้งใจพัฒนาเราเรียนรู้ทุกวันเราส่งต่อทุกวันเราทำทุกวันเราสร้างสรรค์ทุกวันเราตั้งใจที่จะแก้ปัญหากับใครบางคนที่เป็น target หรือเป็นลูกค้าของเราจงเชื่อมั่นในกฎแห่งการตอบแทนกับทุกคนพูดแล้วน้ำตาจะไหล จงยืนหนึ่งที่จะเชื่อมั่นว่ากฎแห่งการตอบแทนมันมีจริงนะคะสวัสดีค่ะป้านัน มันไม่มีอะไรที่ ทำไปโดยที่สูญเปล่าแน่นอน แม้แต่เราเกิดมาเรายังต้องกลับสู่พื้นดินที่เราเกิด ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีสิ่งที่กฎแห่งการตอบแทนอยู่เสมอขอแค่คุณลงมือทำมันแล้วคุณรู้ว่าคุณทำอะไรแค่นั้นเองบางคนเรียกร้องผลลัพธ์คุณต้องกลับไป feedback ตัวเองว่าคุณทำแล้วมันคู่ควรกับผลลัพธ์และผลตอบแทนนั้นหรือเปล่าเราก็ต้องกลับไปดูณจุดนี้เชื่อในความสม่ำเสมอเชื่อในสิ่งที่เรามอบให้ผู้คนเราก็จะสบายใจใช่ค่ะพี่ไก่ใช่ค่ะแม่ตุ๋ยกฎแห่งการตอบแทนจริงค่ะพี่ไก่เชื่อมั่นในความสม่ำเชื่อมั่นในการพัฒนาสม่ำเสมอไม่พอนะคะคุณต้องมีความพัฒนาในตัวเองด้วย ปรับปรุงปรับกลยุทธ์เราอะไรเราจะให้ผู้คนได้บ้างล่ะอะไรเราจะทำให้คนอื่นเขาได้ตื่นรู้บ้างแม้แต่คำพูดบางคำของเราอ่ะมันจะทำให้คนบางอื่นคนบางคนตื่นหรือคนบางคนเศร้าไปหนักกว่าเดิมเนี่ยแค่คำพูดของเราเนี่ยเรายังมีทัศนคติที่แตกต่างกันเลยจริงนะเรายังมีทัศนคติคือไม่ได้บูลลี่เพลงเศร้าหรืออะไรทั้งสิ้นนะมันก็มีคนชอบสไตล์นั้นแต่บอกเลยเลยว่า แม้แต่คำพูดบางคำของเราเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งเขาพัฒนาขึ้นมันทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจที่จะเลิกทำอะไรบางอย่างไปเลยก็ได้นะคะอันเนี้ยมันทำให้คนบางคนสามารถที่จะปลิดชีพตัวเองเลยก็ได้สำหรับคำพูดบางคำแต่คุณจงเชื่อมั่นในความสม่ำเสมอและก็สิ่งที่เราได้ลงมือทำในทุกๆวันมันต้องมีคนเห็นสิมันต้องมีคนคู่ควรคุณนึกแบบนี้มันต้องมีคนคู่ควรกับคุณทำไมมหาเศรษฐีจึงมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีคนน้อยมากที่จะคู่ควรทำไมคุณไม่กลับไปคิดล่ะคลิปวิดีโอที่เราสร้างสรรค์นั้นมันอาจจะมีน้อยแต่มันคือคนที่คู่ควร แต่มันคือคนที่คู่ควรคือคนที่มองคุณอยู่ตลอดเวลาคือคนที่คอย support คุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือคนที่คู่ควรยิ่งใครมาคอมเมนต์นะแล้วขอบคุณในสิ่งที่เราทำนั่นแหละคือคนที่เขาโคตรโคตรคู่ควรกับสิ่งนั้นเลยอะ เห็นไหมทำไมเศรษฐีทำไมคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้จึงมีมากล่ะ แล้วทำไมมหาเศรษฐีจึงมีน้อยล่ะเพราะเขาคู่ควรกับความพยายามความตั้งใจที่เขารู้ว่าเขาจงใจสร้างในสิ่งที่เขาทำไงล่ะแล้วเขามั่นใจแล้วเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำไปทุกอย่างมันมีกฎแห่งการตอบแทนในนั้นอยู่เสมอเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะมันจะมีสิ่งที่ได้มาทดแทนเสมอแล้วเขารู้ว่าเป้าหมายสิ่งที่เขาทำแล้วเขาจะได้ผลตอบแทนนั่นคือเป้าหมายของเขาไงเป้าหมายของเขาที่เขาเขียนไว้แล้วเขาเขียนปลีกย่อยในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนั้นเขาเขียนมันอย่างละเอียดแล้วเขาลงมือทำมันอย่างชัดเจนมุ่งมั่นทำมันในทุกวันแล้วทำไมเขาจะไม่ได้ล่ะเพราะเขารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าสิ่งที่เขาจะตอบแทนนั่นก็คือสิ่งที่เป้าหมายของเขาได้วางไว้จากการลงมือทำของเขาเพราะเขารู้ว่าการลงมือทำกับเป้าหมายมันไม่ได้แค่วันเดียวมันต้องเริ่มตั้งแต่การที่คุณต้องไปซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายแล้วเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่มันยอดเยี่ยมเพื่อที่จะมาสร้างปราสาทและสร้างบ้านให้กับคุณแล้วมันต้องอาศัยระยะเวลาในการที่ต้องรอคอยด้วยการจะมีบ้านหลังหนึ่งปราสาทหลังหนึ่งมันต้องมีการออกแบบจริงหรือไม่จริง สถาปนิกมันต้องมีการออกแบบแล้วใครจะเป็นสถาปนิกของคุณล่ะ แล้วใครจะเป็นสถาปนิกของคุณล่ะพี่เลี้ยงของคุณหรือใครก็ได้อย่างบอสออนก็มีสถาปนิกในการออกแบบให้และก็บวกกับความต้องการของบอสออนมีสถาปนิกที่เขาเชี่ยวชาญนั่นก็คือโค้ชโอป้าบวกกับความต้องการที่ฉันมีการดีไซน์ฉันอยากจะเป็นโค้ชฉันอยากมาแบ่งปันแบบนี้แล้วฉันจะต้องออกแบบยังไงโอเค เราเขียนความฝันของเราให้เขาเห็นเราอยากได้บ้านแบบเนี้ยเราต้องทำยังไงเราต้องไปยังไงวัตถุดิบเราต้องซื้อยังไงอะไรที่เราต้องไปซื้อแล้วเราจะไปซื้อได้จากที่ไหนความสำเร็จของคุณเช่นกันมันก็ต้องมีการวางแผนการตั้งแต่การหาสถาปนิกของคุณแล้วหรือคุณอาจจะเขียนสถาปนิกเป็นตัวสถาปนิกของคุณเองก็ได้ถ้าคุณไม่ต้องการพึ่งใครหรือไม่ต้องการให้ใครมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณเนี่ยคือเมื่อคุณเริ่มตั้งแต่เขียนการวางแผนแล้วแล้วคุณเริ่มที่จะหาคนที่จะมาเป็นก่อให้กับคุณน่ะในการที่จะทำให้ฝันของคุณมันเติมเต็มความสำเร็จแบบรวดเร็วอะแล้วคุณยิ่งเจอคนที่เชี่ยวชาญนะเขาจะบอกคุณเลยอ๋อวัตถุดิบตรงนี้หินอ่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย แล้วคุณก็จะไปถูกทางแล้วคุณก็จะไม่เว่นเวออะไรเลยแล้วมันจะง่ายไหม กับเป้าหมายของคุณเนี่ยคนส่วนมากไม่ได้ร่างแม้กระทั่งเป้าหมายไม่ได้ร่างแม้กระทั่งว่าต้องการอะไรไม่ได้รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าจุดหมายมาเพื่ออะไรจบไลฟ์นี้บอสออนจะลงคลิปคลิปหนึ่งจะเริ่มเป็น อี พี แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างตัวตนคุณจะรู้ว่าตั้งแต่การเริ่มสร้างตัวตนของคุณคุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเพราะบอสออนอัดก่อนขึ้นมาไลฟ์นี้รอชมนะคะขอไปตกแต่งคลิปอีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็จะปล่อยนะคะอันนี้เนาะดังนั้นอยากฝากไว้ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีกฎแห่งการตอบแทนอยู่เสมอถ้าคุณอยากจะอยู่รอดปลอดภัยนะข้อแรกในการที่จะสร้างตัวตนหรือในการที่จะมาอยู่แพลตฟอร์ม TikTok คุณต้องรู้กฎก่อนเนาะรู้กฎใหญ่ๆรู้กฎหลักๆไม่ว่าจะเป็นกฎที่แบบ ที่บอสออนได้พูดไปนะคะรวมถึงวันนี้มันมีกฎของการตอบแทนอยู่เสมออะไรเกิดขึ้นก็ตามคุณอย่ามีทัศนคติอย่าพิการทางด้านความคิดอ่ะอย่าพิการทางด้านความคิดคนอื่นที่เขาร่างกายไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาไม่ได้พิการทางด้านความคิดหรือเขาไม่ได้พิการทางด้านทัศนคติที่มันเลวร้ายอ่ะเขาก็ยังสามารถที่จะสร้างตัวเองได้ อย่างนิกนักสร้างแรงบันดาลใจเขาไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาไม่ได้พิการทางด้านความคิดนี่เขาไม่ได้มีพิการทางด้านทัศนคติจนเขากลายเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจระดับโลกแล้วเราอ่ะมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบมีอวัยวะครบทุกส่วนเราอย่าเป็นคนที่มีทัศนคติคิดลบหรือคิดบวกเลยบางครั้งเราบอกว่าการเวลาพิสูจน์ใจคนอย่าลืมนะกลับไปดูตนด้วยว่าพิสูจน์ตัวเราด้วยหรือเปล่า ข้อนี้สำคัญ บางครั้งเรามัวแต่คิดถึงว่าเราไปการเวลาให้เรารู้จักคนใดคนหนึ่งดีขึ้นใช่มันถูกต้องแต่เราต้องกลับมาดูตัวเราด้วยว่าการเวลาทำให้เราเห็นตัวเองเรามากขึ้นหรือเปล่าว่าเราเองต้องปรับปรุงอะไรบ้างเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างที่จะเป็นที่รักของผู้คนที่จะเป็นการยอมรับของผู้คน ใช่ ความคิดแบบเนี้ย ทัศนคติแบบเนี้ย บางทีเรามัวแต่เอาตัวเราไปเปรียบไปไปมองคนอื่นว่าอ๋อคนนี้เราได้รู้แล้วว่าคนนี้เป็นนิสัยยังไงแต่เราลืมกลับมามองตัวเราเองหรือเปล่าเพราะอะไรเขาจึงจากเราไปล่ะ เพราะอะไรเขาจึงไม่อยู่กับเราล่ะ เพราะอะไรทำให้เขาเลิกคบเราล่ะ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ เรามีอะไรที่แต่ถ้าเราคิดว่าเราดีอยู่แล้ว เราก็จงทำดีต่อไปแล้วพิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ว่าการที่เขาทิ้งเราไป นั่นมันหมายถึงเขาได้เสียเพชรเพชรหนึ่งไป ซึ่งเพชรเพชรนั้นมันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนดังแต่ก่อนอีกแล้ว ที่จะให้เขา คนคนนึงอาจจะไปเติบโตมากกว่าที่เราคิดก็ได้ อันเนี้ยเวลาที่เรามองหรือเวลาที่เราเห็น ว่าวันนี้การเวลาพิสูจน์ใจคนมันใช่แต่ มันก็พิสูจน์ใจเราด้วยนะคะมันก็พิสูจน์ใจเราด้วยให้เรารู้จักตัวเองด้วยนะคะวันนี้เพราะไม่มีใครรู้จักเราเท่ากับตัวเราแล้วกฎของการตอบแทนมีเสมอ